It's always been about me, myself, and I. I thought relationships were nothing but a waste of time. I never wanted to be anybody's other half. I was happy saying I had a love that wouldn't last. That was the only way I knew till I met you. You make me wanna say I do, I do, I do, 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 do. Yeah, I do, I do, I do, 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 do. 'Cause every time before it's been like maybe yes and maybe no. I could live without it, I could let it go. Ooh, what did I get myself into? You make me wanna say I do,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  I do.
Bangkok Cuisine วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาฟินกันที่ Magnum Cafe ที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ
แมกนัมคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ชั้น1ห้างสรรพสินค้าสยามเซ็นเตอร์ ใกล้ประตูที่เชื่อมต่อกับสยามดิสคัฟเวอรี่ซึ่งถือเป็น store แห่งแรกในเมืองไทยใจกลางกรุงเทพ โดดเด่นด้วยคอนเซปต์ ความดื่มด่ำสุดล้ำที่สัมผัสได้จริง กับเมนูหลากหลายที่สร้างสรรค์จากช็อกโกแลตกว่า 40 ชนิด ภายในร้านแมกนัมคาเฟ่จะแบ่งออกเป็น 3 โซนค่ะ ก็คือมุมด้านหน้าจะเอาไว้จำหน่ายของที่ระลึกแบบ Limited Edition
ค่ะ นอกจากในร้านนะคะ จะมีอาหารแล้วก็จะมีเป็นพวกของที่ระลึกที่ทำจากเหมือนได้ feel ว่าทำมาจากช็อกโกแลตนะคะ จริงๆอาจจะไม่ใช่มันจะละลายได้ก็จะเป็นแบบว่า tag ห้อยกระเป๋า อ๋อ นั่นแหละ อ๋อเป็นสมุดนะคะ อ๋อนี่เป็นเทียนค่ะเป็นมงกุฎ <laughs> น่ารักดีค่ะ กลิ่นช็อกโกแลตด้วย นี่ไง หามานานแล้วมงกุฎเจ้าหญิง นำ <laughs> ของเล่นเยอะมากเลยค่ะในนี้ เอาว่าถ้าใครแบบทานอิ่มๆแล้วอะไรก็จะมาเดินอยู่ตรงนี้แบบมี ทุกอย่างให้เลือกเป็นของที่ระลึกเป็นสมุดเป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆค่ะ นี่น่ารักมากเลยเป็นชาม มีรูปไอศกรีมแมกนัมด้วย
ในโซนที่ 2 จะเป็นมุมเอาใจผู้มีความคิดสร้างสรรค์ ที่สามารถเลือกตกแต่งหน้าแมกนัมได้ด้วยตัวเอง อย่างโซน Make My Magnum ที่สามารถเลือกท็อปปิ้งกว่า 20 ชนิด มาผสมผสานเลือกขึ้นมาเป็นเมนูแมกนัมสไตล์คุณเลยค่ะ ส่วนโซนสุดท้ายจะเป็นโซนร้านอาหารที่ตกแต่งด้วยบรรยากาศสบายๆ ดูมีสไตล์แบบชาวแมกนัม ดังหลุดเข้ามาอยู่ในดินแดนแห่งเมืองช็อกโกแลต ที่พร้อมเสิร์ฟด้วยเมนูอาหารคาวหวานมากมาย
Yeah, I do, I do, I do, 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 do. 'Cause every time before it's been like maybe yes and maybe no. I can live without it, I can let it.